แล้วก็จะเตรียมกับมันว่าไปขับรถเล่นอะไรเงี้ยและคือจะเอามันไปทิ้งไว้ตรงข้างถนน
ยืนรอยืนรอตรงนี้ก่อนยืนรอตรงนี้ก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆน้องๆหนูที่อายุต่ำกว่าสองเดือนโปรดสอบถามญาติพ่อแม่พี่น้องก่อนที่จะมารับชมสร้างเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น
กดซับให้กูด้วย
โอเคครับทุกคน คือวันนี้พวกผมเนี่ยจะมาทำคลิปแกล้งนะครับ คือ ผมจะ เตรียมกับน้องผมเนี่ย แล้วก็จะเตรียมกับมันว่าไปขับรถเล่นอะไรเงี้ย และคือจะเอามันไปทิ้งไว้ตรงข้างถนน แล้วก็จะขับรถหนีครับ ใครอยากดูคลิปนี้ว่าเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ Let's go
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ขับรถแล้วนะครับแล้วปากโคตรเหม็นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถก่อนเลยนะครับอันนี้ก็รถผมนะครับ คือสภาพคักนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับฝนตก ขับโดยฝนไง ก็แต่งประมาณนี้ครับยังเดิมๆนะครับยังไม่ได้แต่งอะไรช่วงนี้ไม่มีตังค์ครับนะครับ จานนะครับก็เป็นจานเจาะนะครับแล้วก็ใส่น็อตไทเทนะครับตรงจานนะครับล้อน้ำเงิน รถสีแดงนะครับ โช้คเป็นโช้คเป็นโช้คของ วาย เอส นะครับผมของ อะไรนะ G Sport ป่ะ
น่าใช่
ซีรีส์แล้วก็ฝาเข้าท่อก็สีไทเทครับผม พักเท้า ลายนี้เลยนะครับ
ฝนตกโคตรเน่าอ่ะ
ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็น็อตเหมือนกัน ตรงฝาตรงฝาโซ่นะครับเป็นน็อตเลสลายหัวเฟืองนะครับผม สี่ตัวนะครับ ก็ที่อุดฝาครอบโซ่ผมก็ใส่เป็นอันเดิมนะครับสีดำนะครับ แล้วก็ เบาะเป็นเบาะเดิมครับผม เบาะแฮนด์อันนี้
ไหน test ให้ดูดิ test ให้ดูดิ
วัยรุ่นก็ชอบใส่นะครับแล้วก็ใส่อุดปลายแฮนด์เฟืองนะครับ
ไหน test ดิ test ดิ
เรื่องเลยนะ
เฮ้ย ขอลองขับบ้างหน่อยดิ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่ผมขับบ้างนะครับ
สูงอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่มันรถมันไม่โดดอ่ะดิ
ตอนออกตอนออกไปเมื่อกี้สูงมาก
มันรถมันไม่โดดอ่ะ
มาลาไปนั่งส่วนท้ายดิ
ติดยาว
ไปอีกรอบนึง
เหี้ยเหม็นกินยางจริง พอพอพอพังหมด
ครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่น บี ซี เอ็กซ์ กันบ้างนะครับเป็นรุ่นของพี่ผมนะครับ
เปิดไม่ได้ลื่น
ยกท้ายยกท้ายแล้ว
ยางจะหมดแล้วพอแล้ว ยางเนี้ย
โอ้โหดำเลยอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ ต้องไปลองที่สนาม
ได้ยกไม่ได้ ลูกเดิมนั่นแหละ เออเดี๋ยวจะไปตั้งหลัก
เฮ้ยยืนรอยืนรอนี้ก่อนยืนรอนี้ก่อน ไปไม่ได้
ไม่ต้องยืนรอก่อนจะให้ถ่ายแบบผู้ใหญ่ก่อน
ยืนรอก่อนยืนรอก่อน ครับเดี๋ยวเริ่มแผนการของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถหนีน้อง
หนีน้องมันนะครับคือตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวหันหันก็ไม่หาที่มันยังยืนอยู่เลยมันยังยืนอยู่หันก็ไม่หามัน
ตอนนี้ยังไม่รู้ตัว นี่มันยังไม่รู้ตัวนะครับ
ตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวมันยังยืนอยู่ตรงเสาไฟ คือเดี๋ยวพวกผมจะขับหนีมันเลยดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไปรีบเริ่มเริ่มเริ่ม
ไปดิ แกล้งเฮีย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอ
มันร้อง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 
นี่ลองไปดูเลยลองไปดูมัน มาดูอาการน้องผมนะครับว่ามันเป็นยังไง ลิ้นเป็นไร นี่ เฮ้ย ร้องจริงนะครับ โอเคครับทุกคน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแกล้งน้องนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแกล้งคลิปที่อะไรวะสามนะครับ โอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคือตอนนี้มันร้องไห้หนักมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ